รงนี้นะคะทุกคนก็จะเป็น เครื่องทำน้ำร้อนนะคะที่โสภาซื้อมาใหม่นะคะ ตรงนี้จะเป็น electric นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีแม่เอาบางโอนกรุ๊ปกรุ๊ปเคนียจ้า วันนี้โสภาจะพาทุกคนมาดูข้างในรถ food trailer ของโสภานะคะ แต่โสภาต้องบอกก่อนนะคะทุกคนว่ารถของโสภาขายอาหารมานานแล้วถึง หก ปีนะคะ เอ่อหกปีกว่าค่ะ ได้ หก ปีกว่าแล้วนะคะ อาจจะไม่ใหม่เหมือนรถคันอื่นๆเขานะคะ แต่โสภาก็อยากให้เห็นนะคะว่า ข้างในรถของโสภาเป็นแบบไหนนะคะทุกคน อย่าดราม่านะคะ เพราะว่า <laughs> รถมันนานแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าตอนที่โสภาเริ่มทำใหม่ๆนะคะ เราไม่มีเงินนะคะ เราไม่มีเงินก้อนนะคะ เราก็ไปกู้เงินธนาคารมานะคะ เอ่อเราก็ได้เงินกู้จากธนาคารมาประมาณ สามหมื่น นะคะทุกคน สามหมื่น ยู เอส ดอลลาร์นะคะ เราถึงมาลงทุนเปิดรถขายอาหารนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเราไม่มีเงินเก็บนะคะ เราก็ต้องไปกู้ธนาคารมาก่อนนะคะ และเราก็ออกแบบมาว่าเราจะทำอาหารแบบไหน เราจะทำอาหารไทย เราต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างเข้ามาข้างในรถของเรานะคะ อันนี้เราก็คุยกับคนที่เขาทำรถให้เรานะคะว่าเราต้องการแบบนี้แบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็ออกแบบมานะคะ แล้วเราก็ไปคุยกับคนที่เขาทำรถให้เรานะคะว่าเราจะทำอาหารไทย เราอยากได้อุปกรณ์แบบนี้แบบนี้นะคะ เขาก็แนะนำเรามานะคะ ตอนแรกโสภาอยากจะได้หน้าต่างสองหน้าต่างนะคะ แต่ว่าคนทำรถเขาก็ อธิบายบอกว่า ถ้าเราทำหน้าต่างสองช่องนะคะ พื้นที่ข้างในรถเราก็ไร้ประโยชน์นะคะ ก็คือไม่สามารถที่จะ ใส่ ที่วางคงวางของนะคะ ได้เยอะนะคะทุกคน โสภาก็เลยทำหน้าต่างแค่หน้าต่างเดียวนะคะ ข้างในรถ food trailer ของโสภานะคะ อุปกรณ์ต่างๆ รวมทั้งรถ รวมทั้งอ่า six burner รวมทั้ง Chinese wok แล้วก็ sandwich press แล้วก็ ตู้แช่แข็งนะคะ แล้วก็ตู้เย็นธรรมดานะคะ เอาไว้เก็บของ รวมทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคน รถนี้ที่โสภาซื้อมานะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สามหมื่น นะคะ ตอนนั้น แต่ตอนนี้ สามหมื่น คงไม่ได้แล้วค่ะทุกคน เพราะว่าเป็นกิจการที่ เป็นกิจการที่คนกำลัง นิยมกันนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนที่โสภาขายใหม่ๆเลยนะคะ ไม่ค่อยมีค่ะ ไม่ค่อยมีรถเอ่อ food trailer อ่ามาขายอาหารนะคะ ก็มีแต่ร้านอาหารส่วนมากนะคะ แต่ทุกวันนี้ มองไปตรงไหนนะคะ ก็มีแต่รถ food truck food trailer ขายอาหารอยู่ข้างทางเต็มไปหมดนะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ข้างในรถ food trailer ของโสภามีอะไรบ้างนะคะทุกคน นี่ค่ะข้างหลังโสภานะคะก็จะเป็น hood นะคะเวลาเวลาที่โสภาทำอาหารนะคะทุกคนความยาวของเขาก็อยู่ที่ประมาณหกฟุตนะคะ นี่ค่ะ hood ข้างหลังโสภานะคะ แล้วถัดมานะคะนี่ค่ะ ตรงนี้ ข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็น sandwich prep นะคะที่โสภาเอาไว้ เตรียมของไว้ทำอาหารให้ลูกค้านะคะตรงนี้ก็จะเป็น sandwich prep ถัดมาก็จะเป็นซอสต่างๆนะคะที่โสภาเอาไว้ ทำอาหารนะคะประกอบอาหารนะคะทุกคน และตรงนี้เดี๋ยว เดี๋ยวและตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น Chinese wok นะคะโสภาจะทำกระทะใหญ่นะคะเวลาทำอาหารจะได้รวดเร็วทันใจกับลูกค้านะคะโสภาก็เอากระทะใหญ่เข้ามาข้างในรถของโสภาด้วยนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะทุกคน ถัดมานี่ค่ะมองเห็นไหม อ่ะ เอาอย่างนี้ละกันถัดมานะคะ ถัดมาก็จะเป็น six burner นะคะทุกคนที่โสภาเอาไว้ ประกอบอาหารเหมือนกันค่ะแล้วก็ทำแกงนะคะแล้วก็ทำ ผัดไทยหรือว่าข้าวผัดนะคะช่วงที่เวลาที่เราเร่งรีบนะคะแล้วไอ้หม้อแล้วหม้อตัวนั้นนะคะก็จะเป็นหม้อที่โสภาเอาไว้ทอด appetizer นะคะของทอดต่างๆนะคะทุกคนเพราะว่า ตอนแรกโสภาคิดว่าจะไม่ขาย appetizer นะคะจะไม่ขายของทอดนะคะ แต่ที่ไหนได้ของทอดขายดีค่ะทุกคนเราไม่ต้องเสียเวลามายืนผัดโอ้ยผัดทั้งวันนะคะ แบบนี้เอามาทอดลงกระทะได้เงินเลยค่ะ ต่อมานะคะทุกคนข้างหลังโสภาก็จะเป็นเอ่อตรงนี้ก็จะเป็นซิงค์นะคะทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นซิงค์นะคะที่โสภาให้เขาทำเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะปกติแล้วจะมีสามซิงค์นะคะสามซิงค์ที่เราต้องมีข้างในรถของเรานะคะแต่โสภาให้เขาทำเพิ่มมาตรงนี้อีกอันนึงนะคะเผื่อเวลาที่เราเอ่อ เผื่อเวลาที่เราเตรียมของนะคะเราก็ต้องมีซิงค์เอ่อไว้ extra อันนึงนะคะ แล้วฝั่งนี้นะคะทุกคน ฝั่งนี้ก็จะเป็นซิงค์เอาไว้ล้างมือนะคะก่อนที่เราจะลงมือทำอาหารนะคะทุกคน ตรงนี้จะเป็นซิงค์เอาไว้ล้างมือนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะคะที่โสภาเอาไว้เก็บของนะคะเอาไว้เก็บไข่เอาไว้เก็บพวก bean sprout ต่างๆนะคะทุกคนข้างหลังข้างหลังโสภาฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นตู้แช่แข็งนะคะเอาไว้แช่ พวก appetizer เอาไว้แช่ไก่ เอาไว้แช่เนื้อนะคะ ทุกคนตู้แช่แข็งอันนึงนะคะ แล้วก็หม้ออุ่นข้าวนะคะ แล้วก็หม้อหุงข้าวนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นผักต่างๆนะคะ ที่โสภาเอาไว้ใช้สำหรับที่เราประกอบอาหารนะคะ เราต้องเติมน้ำแข็งนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ เราต้องเติมน้ำแข็งทิ้งไว้ตลอดเวลานะคะ อันนี้ Health Inspection เขามาตรวจแล้วนะคะ เขาให้เราใส่น้ำแข็งนะคะ เอาไว้นะคะ เพราะว่า มันจะช่วยทำให้ผักของเราเย็นโสภาก็เอาผักออกมาใช้ ในประมาณที่เรา จะต้องใช้ในแต่ละวันนะคะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดแล้วค่ะ ถ้ามีข้าวผัดมาออเดอร์ต่อๆกันนะคะ แป๊บเดียวก็หมด ถั่วงอกแป๊บเดียวก็หมดค่ะ สองสามออเดอร์ถั่วงอกก็หมดแล้วนะคะ เราก็คือเอาของที่ออกมาใช้ตรงนี้วันต่อวันนะคะ ทุกคน ก็ในร้านของโสภาก็มีแค่นี้นะคะโอ้ย เดี๋ยวต้องบอกตรงนี้ เดี๋ยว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  อันนี้เป็น เดี๋ยวต้องบอกตรงนี้นะคะ ทุกคน แต่ทุกคนอย่าลืมนะคะว่ารถของโสภาใช้การมานานแล้วนะคะ โสภาจะให้ดู ถังที่เก็บเศษอาหารนะคะ ทุกคนตรงนี้นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นกล่อง เก็บเศษอาหารนะคะ ที่เราจะต้องมีนะคะ ทุกรถจะต้องมีนะคะ เวลาที่เราทำอาหารแล้ว เศษอาหารของเราก็จะมาอยู่ตรงในกล่องนี้นะคะ ถึงเวลาที่มันเต็มเราก็ต้องอไปทำความสะอาดนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่อยากทำก็จ้างบริษัทเข้ามา ให้ทำความสะอาดให้นะคะ ทุกคน แต่ว่ามันแพงนะคะ เราก็ต้องมาทำเองค่ะ เพราะว่า ทุกๆของร้านร้านของโสภานะคะ ทุกสามเดือนสามีก็จะมาทำความสะอาดนะคะ เอาเศษอาหารออกนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะ ที่เราจะต้องมีข้างในรถของเรานะคะ เพราะว่าเราประกอบอาหารนะคะ น้ำ น้ำเสียสามารถไหลลงไปได้ข้างนอกนะคะ เพราะมันมีที่ระบายให้นะคะ แต่ อันนี้เราต้องมีข้างในรถนะคะ แต่บางคันถ้าเกิดว่าเขาเอ่อไม่อยากมีข้างในรถนะคะ เขาก็เอาไว้ข้างนอกค่ะ จะได้ล้างทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ ก็อยู่ที่ว่าเจ้าของรถหรือว่าเจ้าของกิจการนะคะ จะจะจะทำแบบไหนนะคะ แต่รถโสภาเขาทำเอาไว้ข้างในรถนะคะ ทุกคนโสภาก็จะต้องเอาของออกนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดนะคะ ทุกครั้งที่เราทำความสะอาดนะคะ ทุกคนในรถฟู้ดเทรลเลอร์ของโสภาก็มีแค่นี้นะคะ ทุกคนต้องใช้ทุกสัดส่วนข้างในรถของเราให้มีประโยชน์นะคะ โสภาก็จะเตรียมของมาไว้ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ข้างหลังโสภาค่ะ เตรียมของมาไว้ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าวันไหนเราจะขายดีนะคะ เราก็เตรียมของหรือว่าเตรียมกล่องอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เอามาไว้เพิ่มด้วยนะคะ เดี๋ยววันหลังโสภาก็จะทำคลิปข้างนอกร้านนะคะ อธิบายบอกเพื่อนๆว่าทำไมโสภาถึงใช้ ถังแก๊สอันใหญ่นะคะ และจะให้ทุกคนได้ดูด้วยนะคะว่าที่ระบายน้ำเสียของโสภาอยู่ตรงไหนนะคะ เพราะรถของโสภาไม่ต้องเสียบริการเอาน้ำเสียไปทิ้งนะคะ เจ้าของที่เขาได้ต่อเอ่อท่อระบายน้ำเสียให้เราแล้วนะคะ เราก็เสียแค่ค่าเช่าที่ตรงนี้นะคะ รวมค่าน้ำค่าไฟค่าขยะนะคะ ทั้งหมดนะคะทุกคน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะคะทุกคนก็ก็ยังแพงอยู่นะคะ แต่ก็แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราไปหาที่อื่น ราคาก็จะใกล้เคียงกันนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้โสภาก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ